ว้าวโอ้โห โอ้โหบีบมาครับ ว้าวมีความรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรเย็นๆนะครับเดี๋ยวเปิดตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรนะครับ
ปีโป้
มีอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้างเดี๋ยวลองดูนะ ว้าวโอ้โห โอ้โหปีโป้ครับปีโป้เย็นเลยเนี่ยว้าว นี่ก็เสร็จแล้วสิโอ้โหน่ากินมากเลยนี่เสร็จแล้วแน่นอน เอาไหนเอาสีไหนดีเอาสีไหนดี สีแดงก็มี สีม่วงก็มีสีเขียว เอออ่าร้อนๆอย่างนี้มันต้องสีแดงเนาะ สีส้มก็มีนะ สีลองสีแดงก่อนดีกว่าฮะ โอ้โหน่ากินมากเลยสีแดงเอาสามสีเอาสามสี สามสีก่อนอ่ะ ผมเอามาสามสีจริงๆมีตั้งหลายสีนะครับแต่เอามาแค่สามสีนะ นี่ครับ เย็นเจี๊ยบเลยอะออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆนะน่าจะอร่อยเอา สักอันไหมสักอันไหม สีเอาสีเอาสีอะไรดี
สีม่วง
สีม่วงอ่ะเอามากินด้วยกันนะกินพร้อมกัน
สีม่วง
สีแดง โอ้โหบีบมาครับ ว้าว โอ้ น่ากินมากเลยหมดแล้วอ่ะ อืม อร่อยอร่อย หวานเย็นชื่นใจ อืม อืม